สวัสดีครับ ผม Udon OC Betta หนึ่งในทีมงานเซเว่นฮันเดรดปากัดทีม ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยสวยนะครับ วันนี้มาจัดโปรปิดด่วนอีกแล้วครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท กับ Multicolor สายเลือดจากบ้าน Udon OC Betta breed มาโดยเฉพาะเลยนะครับ Multicolor ดาวกระจัดกระจาย สีมากมาย จำๆครับ ชอบพิมพ์ปิด slash ชื่อ Facebook หากเพื่อนๆแชร์ไปที่หน้า Facebook เป็นแบบสาธารณะ ผมจัดหาตัวเมียคอกเดียวกันให้ไปทำเลยเป็นจำนวนทำก่อนมีก่อนนะครับ สวยๆครับ แปลกๆ หลากหลายจริงๆครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ